เราสองคนได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่บนเวทีครับและรองนะครับมิสเตอร์ลำพูนของเรานะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นการเดินแบบนะครับผ้าเมืองผ้าไทยผ้าไหมลำพูนใส่ให้สนุกได้ทุกยุคสมัยนั่นเองครับ
ค่ะไม่เฉพาะแต่ชุดผ้า ที่ตัดเป็นชุดพื้นเมืองเท่านั้นนะคะเดี๋ยวนี้ก็มีการนำผ้าพื้นเมืองต่างๆเนี่ยมาตัดเป็นชุดประยุกต์เป็นชุดราตรีนะคะเป็นชุดเดรสนะคะเป็นชุด
ใช่ครับ
เสื้อคลุมชุดสูทของผู้ชายอย่างนี้ก็มีอยู่หลากหลายแบบซึ่ง
ใช่ครับ แบบครับท่านไม่ต้องกังวลใจนะครับวันนี้น้องๆของเรานะครับจะช่วยดูแลนะครับในส่วนของการเดินแบบของเราด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโดยส่วนตัวเนี่ยเราสองคนก็ค่อนข้างที่จะรู้จักท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะแล้วก็ผู้คนที่อยู่ในจังหวัดลำพูนเนี่ยคือวันนี้
ครับ
เดียนจำไม่ได้
ตามหาใช่ไหมครับ
ไม่ดิฉันจำไม่ได้ว่าตกลงท่านนี้เป็นท่านนายอำเภอเมืองลำพูนหรือเปล่าเพราะว่าหรือว่าเป็นมิสเตอร์โดมอนแมนมาอย่างนี้นะคะเพราะว่า
ครับ ใช่ครับ
แบบสวยหล่อกันทุกคนเลยนะ
วันนี้พี่ปุ๋ยก็เดินตามมาหาในอำเภอบ้านโฮ่งนะครับและท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอบ้านโฮ่งนะครับว่าเอ๊ะวันนี้ท่านอยู่ตรงไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามหาจนเจอครับ
ค่ะซึ่งแต่ละท่านเนี่ยจะต้องว้าวแน่นอนเลยทีเดียวนะคะว่าแม่นก็
ครับ ครับวันนี้นะครับต้องไปไฟยกได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนและท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนนะคะมาในชุดผ้าไหมของจังหวัดลำพูนโทนสี earth tone นะคะ
ใช่เลยครับเป็นสีที่เราเรียกว่านะครับ
นะคะ
นายแบบและนางแบบของเรานะครับโดยเฉพาะนะครับชุดของท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนต้องเรียกว่าผ้าของเรานั้นสามารถนำมาตัดเย็บเป็นกระโปรงสวยๆได้เลยครับและคู่ต่อไปครับน้องหนิงครับ
ค่ะนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับนายแบบของเรานะคะท่านอนุพงษ์วาวงมูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะ
และท่านรุ่งโรจน์สุนทรครับท่านท้องถิ่นจังหวัดลำพูน
ค่ะกลายเป็นบ่าวน้อยไม่ใช่เหลือน้อยนะคะเป็นบ่าวน้อยทั้งคู่นะคะทั้งสอง
โอ้ครับ
ท่าน มูลนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนั้นเป็นเสื้อผ้าฝ้ายกดอกแขนยาวคอพระราชทานลายดอกพิกุลสีน้ำตาลเขียวจากร้านพันนีไหมไทยจังหวัดลำพูนค่ะ
ส่วนชุดของท่านรุ่งโรจน์สุนทรท่านท้องถิ่นจังหวัดลำพูนนะครับเป็นผ้าชนเผ่ากะเหรี่ยงครับตัดเย็บผสมผสานกับผ้าฝ้ายทอมือปักตกแต่งด้วยเม็ดลูกเดือยได้อย่างสวยงามและลงตัวครับนะครับกระบื้อกระบื้อพัดโด นะครับ
แปลว่าอะไรคะ
ขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆนี่แหละคร
อ๋อันะคะเป็นนายแบบรุ่นแบบนะบิลลี่แม็กอินทอชทันไหมอ่านะคะ
บ ครับ ใช่ครับ ผ้าชนเผ่ากะเหรี่ยงก็สวยครับผ้าฝ้ายยกดอกก็สวยครับน้องหนิงครับ
รุ่นสวยงาม ค่ะ โอ้โหนะคะวันนี้สองหนุ่มแทบจำไม่ได้เลยทีเดียวนะคะว่าเป็นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนของเราและท่านท้องถิ่นจังหวัดลำพูน
ใช่แล้ว
และลำดับถัดไปค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะท่านสายทานประสงค์ความดีภริยาปลัดจังหวัดลำพูนค่ะ
และคุณชยินประสงค์ความดีครับบุตรชายของท่านภริยาปลัดจังหวัดลำพูนและท่านปลัดจังหวัดลำพูนนั่นเองครับ
ค่ะนั่นก็คือครอบครัวของท่าน โยธินประสงค์ความดีนั่นเองนะคะส่งน้องสาวและน้องค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ค่ะโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะคะนะคะซึ่งชุดของท่านสายทานประสงค์ความดีภริยาท่านปลัดจังหวัดลำพูนนะคะเป็นกับน้องชยินนะคะเป็นเสื้อปากากยอสไตล์ไทยประยุกต์ค่ะตกแต่งด้วยลูกเดือยอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวปากากยอซึ่งแสดงให้เห็นถึงความกลมกลืนกันระหว่างวิถีดั้งเดิมและวิถีชีวิตใหม่ได้อย่างลงตัวค่ะ
นั่นแหละครับนี่คือครับความสวยงามของผ้าของเรานั่นเองครับนะครับโอมิชเปอร์นะครับ
ค่ะ
เยเจนะ
โอมิโชเปอร์แปลว่า
<laughs> สวัสดีครับนะครับนะครับ
อ่าดิฉันทราบทราบแต่ชะเอนะก็คือ
ครับ ใหญ่นะนะครับเยเจ
<laughs> บอกว่า ในชุดนี้นะคะก็มีความสวยงามเพราะปกติเราจะพบแต่ชุดปากากยอที่เป็นเสื้อนะคะ
ใช่แล้วครับ
แต่วันนี้นำมาประยุกต์นะคะก็มีความสวยงามค่ะ
สวยงาม มากๆเลยครับน้องหมิงครับ
ค่ะ
นี่คือเสื้อปากากยอสไตล์ไทยประยุกต์ครับ น้องหมิงครับ
ค่ะ
เหล่านายแบบและนางแบบของเราในวันนี้ใช่จะยอมกันที่ไหน
ไม่มียอมเลยนะคะนี่อยากจะทราบว่าน้อง
ครับ โอ้โห
อยากทราบว่าน้องชยินมีแฟนหรือยัง
อันนี้ต้องหลังไมค์ครับต้องหลังไมค์
ต้องถามท่านประหลัดรับรองแบบสบายๆและลำดับถัดไปค่ะ
ครับลำดับถัดไปเลยครับ
ค่ะเป็นคุณวิมายกดองจังหวัดลำพูนแต่เป็นผ้าชุดยกใหญ่นะคะ ซึ่งมีความสวยสดงดงามค่ะ
น้องหมิงครับเราต้องเรียนทุกท่านว่าผ้าวันนี้นะครับมีเอกลักษณ์อันสวยงามนะครับ สวยจริงๆเลยนะครับน้องหมิงครับ
ค่ะ ชุดนี้เป็นชุดของกิติมศักดิ์นะคะเรายังเหลือในชุดของกิติมศักดิ์อีกหนึ่งคู่ด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
นะคะก็ท่านไหนที่อยากจะได้ชุดแบบนี้สวยๆผ้าสวยๆแบบนี้นะคะเรามีในส่วนของการจำหน่ายภายในงานของเราด้วยนะคะ ก็มีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะและลำดับถัดไปขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะคู่กิติ
นี่พรหมชัยครับภริยาประธานหอการค้าจังหวัดลำพูน
ค่ะนี่ก็คู่สร้างคู่สมเช่นเดียวกันนะคะชุดของท่านประธานหอการค้าจังหวัดลำพูนนั้นเป็นเสื้อชนเผ่าค่ะ
เป็นชุดผ้าฝ้ายไทยลื้อประยุกต์นะครับปักลายเอกลักษณ์ของชาวไทยลื้อประดับด้วยลูกเดือยเครื่องเงินและกระดิ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชาวไทยลื้อนั่นเองครับ
ค่ะนะคะก็มีความสวยงามนะคะ ค่ะและลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการเดินแบบในชุดของหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดค่ะ
เอาแล้วนะครับตอนนี้นะครับกิตติมศักดิ์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับน้องหมิง
ค่ะ
ชุดต่อไปครับเป็นชุดของท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนั่นเองครับ
ค่ะซึ่งในชุดการเดินแบบในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดคู่แรกนะคะท่านธนานวลปลอดค่ะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูน
และคุณปราณีประทุมมาครับท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำพูน
ค่ะขอเสียงของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูนหน่อยค่ะ
และขอเสียงสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำพูน
ต้องต้องปรบดังๆนะนะเจ้านายเรารอชมอยู่นะคะสำหรับชุดของท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูนนั้นเป็นผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติลายขแจหลงลื้อจากกลุ่มทอผ้าไทยลื้อบ้านฮีนะคะได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทผ้าเทคนิคสร้างสรรค์จากการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายขีดนารีรัตนราชกัญญาค่ะ
เอาละครับน้องหนิงคู่ต่อไปครับ
ค่ะคู่ถัดไปส่งตรงมาจากอำเภอแม่ทาค่ะเป็นผ้าพิมพ์ลายใบไม้นะคะที่ทางอำเภอแม่ทากำลังส่งเสริมอยู่ในขณะนี้แล้วก็มีการย้อมสีธรรมชาติด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับท่านพาณิชย์จังหวัดลำพูนและท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนครับเป็นผู้ที่นำเสนอผ้าในชุดนี้ครับโอ้โหน้องหนิงครับสวยงามมากๆเลยนะครับผ้าพิมพ์ลายธรรมชาติครับ
ค่ะ แล้วก็เข้ากันด้วยนะคะทางด้านพาณิชย์แล้วก็ด้านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนค่ะ
และคู่ต่อไปครับน้องหนิงครับ
ค่ะนะคะวันนี้เป็นเจ้าภาพในร้านมัทฉากาซาของเราด้วยนะคะหน่วยงานใน
ใช่ครับ และอาจารย์ชยาทิพย์สุริยพงษ์ภากุลครับภริยาของท่านอาจารย์นายแพทย์สุริยพงษ์สุริยพงษ์ภากุลครับท่านนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูนนั่นเองครับ
ค่ะนะคะสวยงามมากๆเลยโดยเฉพาะท่านอาจารย์นายแพทย์สุริยพงศ์สุริยพงษ์ภากุลนะคะได้รับฉายานามว่าเจ้าพ่อโควิดนะคะ อ๋อช่วงในสถานการณ์โควิดโอ้โหท่านแบบทำงานหนักมาก
โอ้ สุดยอดเลยครับท่านอาจารย์นะครับเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพี่น้องชาวสาธารณสุขของเราครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้มาในเสื้อผ้าชุดพื้นเมืองของลำพูนทั้งทั้งคู่เลยนะคะก็มีความสวยงามค่ะ
ครับ ครับ และต่อไปครับน้องหนิงครับ
ค่ะนะก็เป็นหน่วยงานทางด้านจะเป็นลมนะคะตอนนี้จิตค่ะ
และคุณยุวลักษณ์คล่องกิจโรจน์ครับ
มาในชุดพื้นเมืองนะคะในยุคเจ้านายฝ่ายเหนือนะคะ
ครับ
ทั้งทางสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรีด้วยค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับน้องหนิงครับวันนี้ครับ
ค่ะแล้วนี่ฉันตื่นเต้นนะดิฉันพากไป